คนที่คุณจะเป็นในอีก 5 ปีข้างหน้า ขึ้นอยู่กับหนังสือที่คุณอ่านและผู้คนที่คุณคบหากันในวันนี้ และนี่มันเป็นเรื่องจริง และมันก็ใช้กับเรื่องอื่นๆได้ด้วยเช่นกัน คนที่คุณจะเป็นในอนาคตมันขึ้นอยู่กับทุกๆสิ่งที่คุณทำในวันนี้ กับคนที่คุณอยู่ด้วย แต่มากกว่านั้นคือผู้คนที่คุณฟัง ความคิดที่คุณนั้นเชื่อ หนังสือที่คุณอ่าน หรือวิดีโอที่คุณดูอยู่ ข้อมูลทั้งหมดที่คุณได้รับมา ไม่ว่าจะดีหรือจะแย่ จะส่งผลต่ออนาคตของคุณ การออกกำลังกายที่คุณจะทำหรือไม่ก็ตาม จะส่งผลต่ออนาคต อาหารที่คุณกินในวันนี้จะส่งผลต่ออนาคตของคุณในเรื่องรูปร่างและพลังงานของคุณ และมันก็จริงสำหรับความคิดของคุณและข้อมูลต่างๆ อะไรที่คุณป้อนให้กับจิตใจของคุณจะกำหนดอนาคตของคุณ และถ้าทั้งหมดที่คุณรับเข้าไปมันคือขยะลองเดาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับอนาคตของคุณ จงป้อนจิตใจของคุณด้วยความคิดที่จะประสบความสำเร็จ และล้อมรอบตัวคุณเองด้วยบุคคลที่มีความตั้งใจเหมือนกัน มันไม่สำคัญว่าคุณจะได้รับข้อมูลข่าวสารมาจากที่ไหน จากการอ่านหรือจากรายการสดหรือวิดีโอ มันไม่สำคัญ สิ่งที่คุณควรทำคือให้อาหารแก่จิตใจของคุณทุกวัน อนาคตของคุณกำลังร้องขอคุณช่วยมีวินัยหน่อย อนาคตของคุณกำลังร่ำร้องคุณอย่าทำตัวเหมือนคนอื่น จงเรียนรู้ให้มากกว่าคนอื่น ทำงานหนักขึ้นและฉลาดมากขึ้นกว่าคนอื่นๆ มันกำลังร้องขอคุณให้ไปทำงานเดี๋ยวนี้ และค่อยไปพักผ่อนทีหลัง ถ้าคุณไม่ป้อนความสำเร็จให้กับความคิดและจิตใจของคุณ มันจะเสื่อมถอยด้วยความธรรมดา อะไรที่คุณทำทุกๆวันจะกำหนดอนาคตของคุณ อะไรที่คุณต้องการที่จะให้เกิดขึ้นในชีวิต คุณต้องทุ่มเทให้กับมัน ถ้าคุณต้องการความสำเร็จ พยายามเข้าไป อยากมีสุขภาพดีแข็งแรงเหรอ พยายามเข้าไปสิ อยากได้ความสงบและความสุขเหรอ ก็พยายามเข้าไปสิ สิ่งที่คุณทำจะมีผลตอบรับในชีวิตของคุณ จิตใจของฉันแข็งแกร่ง ฉันแข็งแกร่ง ความคิดของฉันแข็งแกร่ง ความเชื่อของฉันก็แข็งแกร่ง ชีวิตของฉันแข็งแกร่ง คนอื่นๆบอกว่าฉันทำไม่ได้ แต่ฉันทำได้ พวกเขาบอกว่าฉันจะไม่ แต่ฉันทำได้ พวกเขาพูดว่าฉันไม่ แต่ฉันจะใช่ ฉันไร้ขีดจำกัด ฉันเป็น ฉันเป็น มันไม่มีอะไรที่ฉันไม่สามารถเป็นได้ ไม่มีอะไรที่ฉันทำไม่ได้ ไม่มีอะไรที่ฉันมีไม่ได้ ในจิตใจของฉันไม่มีขีดจำกัด ฉันไร้ขีดจำกัด ขอบคุณบทความดีๆจาก Fearless Motivation ให้เสียงภาษาไทยโดย Spark Mind ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยก็ดีนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจำไว้นะครับ Spark Mind จุดประกายเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ เริ่มได้ที่ตัวของคุณ